สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่องคุณหญิงหญิงอีกตามเคยนะคะ เราจะมาสปอยซีรี่ย์เกาหลีเรื่อง Secret Love นะคะ ซ่อนรักซ่อนแค้น จะมาต่อจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วทางแอดได้ลง EP 1 ถึง EP 3 ไว้ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ทางช่องเราด้วยนะคะ ตอนที่แล้วเราก็ได้พูดถึงตอนที่ยูจองยอมรับว่าเธอคือคนที่ขับรถชนคนตายนั่นเอง พ่อของยูจองก็ได้มาอาศัยอยู่ที่บ้านของโดฮุน ยูจองก็ได้ขึ้นรถเป็นผู้ต้องหาเตรียมไปรับคำตัดสินที่ศาล พ่อของยูจองเมื่อรู้ว่าแม่ของฮีจีอยู่ที่ไหน ก็เอาเงินมาให้แม่ของฮีจีเพื่อชดใช้ค่าเสียหาย แต่ก็โดนแม่ของฮีจีปฏิเสธ และก็โดนต่อว่ากลับคืนมา ทางด้านของยูจอง เธอก็เตรียมตัวรับฟังข้อกล่าวหา และฟังคำตัดสินจากผู้พิพากษา เธอก็หันไปยิ้มให้กับโดฮุน เพื่อเป็นการบอกเขาว่า เธอนั้นไม่เป็นอะไร ยูจองก็นึกถึงตอนที่เธอเจอกับโดฮุนครั้งแรกที่ป้ายรถเมล์อีกครั้ง โดฮุนก็ได้เป็นคนพูดข้อกล่าวหาของยูจอง บอกว่ายูจองมีความผิดที่ชนแล้วหนี ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จึงเป็นโทษที่ไม่น่าให้อภัย เขาจึงสั่งจำคุกเธอเป็นเวลา 5 ปี ยูจองได้ยินแบบนั้นก็ทำให้น้ำตาของเธอไหลออกมา แล้วเธอก็ยอมรับคำตัดสินอย่างเต็มใจ มินฮยอกก็ได้มาหาโดฮุนและพูดว่าขอบใจที่ตัดสินอย่างยุติธรรม โดยที่ไม่มีความรู้สึกส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วจากนั้นมินฮยอกก็ได้ขับรถออกไป หลังจากที่ยูจองฟังคำตัดสินของศาลแล้ว เธอก็ได้เดินทางมายังคุก แล้วรับอุปกรณ์การใช้ชีวิตประจำวันกับผู้คุม แล้วเธอก็ได้เดินทางเข้าไปยังห้องขัง ซึ่งในห้องขังนี้ก็จะมีหัวหน้าที่คอยสั่งคนอื่นว่าจะต้องทำอะไร พอยูจองเข้าไปแล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็สั่งนักโทษคนอื่นๆ ให้รุมทำร้ายยูจอง แล้วเธอก็ถามยูจองว่าทำผิดข้อหาอะไรมา แต่ยูจองไม่ได้ตอบ แต่มีนักโทษอีกคนหนึ่งตอบขึ้นมาว่าทำผิดข้อหาฆ่าคนตาย จากนั้นเธอก็ได้ยัดถุงเท้าเข้าไปในปากของยูจอง แล้วก็ได้รุมทำร้ายยูจอง จากนั้นพ่อของยูจองก็ได้ล้มป่วย และโดฮุนนั่นเองที่พาพ่อของยูจองมาส่งโรงพยาบาล ตอนเช้าของทุกวันนักโทษต้องออกกำลังกาย และใบหน้าของยูจองก็มีแต่รอยฟกช้ำ เนื่องจากถูกนักโทษคนอื่นรุมทำร้ายเมื่อคืนนั่นเอง พอยูจองออกกำลังกายไปได้สักพัก เธอก็ได้เป็นลมล้มลงไป แล้วยูจองก็ได้เข้ารับการรักษาจากหมอ หมอก็ถามเธอว่าประจำเดือนมาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ เธอก็ได้แต่ตกใจไม่ได้ตอบคำถามของหมอ หมอก็พูดกลับไปอีกว่าไม่รู้ตัวหรือไงว่าตัวเองกำลังตั้งท้องอยู่ ในตอนเช้าของวันต่อมา กวางซูก็ได้โทรรายงานมินฮยอกเรื่องที่ยูจองกำลังตั้งท้อง แล้วมินฮยอกก็ยิ้มแล้วพูดกับตัวเองว่ามีเรื่องสนุกรอเขาอยู่แล้วสินะ ทางด้านของโดฮุนก็ได้รับโทรศัพท์แจ้งมาเช่นกันว่ายูจองกำลังตั้งท้อง นั่นทำให้เขาตกใจและร้องไห้หนักมาก เวลาผ่านไปยูจองได้คลอดลูกของเธอ ลูกของเธอเป็นเด็กเพศชาย หน้าตาน่ารักน่าชังเลยทีเดียว ในตอนเช้าผู้คุมก็ได้บอกกับยูจองว่าพ่อของเธอป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ มาเยี่ยมเธอไม่ได้ เธอก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่เป็นไร ผู้คุมก็บอกกับเธอว่าให้อดทนนะ เดี๋ยวก็ได้พิจารณาเรื่องทัณฑ์บนแล้ว ถ้าได้พิจารณาเรื่องทัณฑ์บน เธอก็จะได้ออกไปใช้ชีวิตกับพ่อของเธอ และได้เลี้ยงลูกของเธอจนเติบใหญ่ นักโทษหญิงกลุ่มนั้นก็จะเข้ามาทำร้ายยูจอง โทษฐานที่ลูกของเธอร้องไห้ แล้วทำให้พวกเธอเพลียกับการที่ไม่ได้นอนทั้งคืน โดฮุนก็เข้ามาเยี่ยมพ่อของยูจอง ที่เขาจ้างคนไว้ดูแลพ่อของเธอ พอเข้าไปกลับพบว่าพ่อของเธอไม่ทานอะไรเลย เขาจึงหยิบเอาจดหมายของเธอขึ้นมาอ่านให้พ่อของเธอฟัง เพื่อนนักโทษของยูจองก็ได้แอบเอาเข็มกับด้ายซ่อนไว้ในแพมเพิร์สของลูกเธอ เพื่อไม่อยากให้ผู้คุมนั้นจับได้ เพื่อที่ยูจองจะได้เอาไปเย็บผ้าห่มให้ลูกของเธอนั่นเอง โดฮุนได้กลับมาถึงบ้าน แม่ของเขาก็ถามว่าไปเยี่ยมพ่อของยูจองมาอีกแล้วใช่ไหม เลิกไปได้แล้ว เพราะเขากับเธอไม่มีทางมาลงเอยกันได้ มินฮยอกก็ได้มาหาเซยอง แล้วถามเธอว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกับเขา แล้วเซยองก็ตอบไปว่าเดี๋ยวนี้นายเปลี่ยนไปแล้วเหรอ มินฮยอกก็ตอบว่าเขาไม่เคยเปลี่ยนไป เขายังเหมือนเดิม แล้วก็ถามเธอต่อไปว่ายังทำงานการกุศลอีกเหรอ เซยองก็ตอบว่าก็มันเป็นมูลนิธิของพ่อเธอนี่นา แล้วมินฮยอกก็ไปเห็นรูปที่โดฮุนทำงานอาสาสมัครให้กับมูลนิธิของพ่อเธอ โดฮุนก็ได้มานัดบอร์ดที่แม่ของเขาได้นัดบอร์ดไว้ให้กับเขา แต่เขานั้นก็ได้ปฏิเสธเธอไป โดฮุนก็ได้เห็นเซยองทำงานเกี่ยวกับมูลนิธิ เขาก็แอบมองเธออยู่เงียบๆ ตอนนี้ธุรกิจครอบครัวของมินฮยอกก็กำลังมีปัญหา พ่อของเขาจึงบอกเขาว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกับเซยองสักที แต่มินฮยอกก็ไม่ได้ตอบอะไร มินฮยอกเขาก็ได้เห็นเอกสารวางอยู่ เขาก็หยิบมันขึ้นมาดู มันคือการพิจารณาเรื่องทัณฑ์บน ซึ่งมีชื่อของยูจองอยู่ในนั้น เขาก็พูดว่า คนชนคนตาย มีสิทธิ์อะไร จะได้ออกมาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก โดฮุนก็ได้ไปทำงานอาสาสมัครในเรือนจำ เขาก็ตักรามยอนให้กับยูจอง เขาก็บอกกับเธอว่า ทานให้เยอะๆนะครับ เขาและเธอแอบเอามือสัมผัสกันภายใต้ถ้วยใส่รามยอน ยูจองก็ได้บอกให้ลูกชายของเธอทักทายกับคุณอัยการ มินฮยอกก็ได้แอบมองการกระทำของทั้งคู่อยู่ห่างๆ เซยองเดินเข้ามาหาก็ถามว่า มาทำอะไรที่นี่ มินฮยอกก็ตอบเธอว่า ไม่ได้มาทำอะไร แค่จะมาดูการทำงานของอาสาสมัคร มินฮยอกก็ได้แอบมองดูยูจองจากตึกร้างข้างๆเรือนจำที่เขาได้ซื้อเอาไว้ ผู้คุมก็ได้เข้ามาตรวจค้นห้อง ยูจองรีบซ่อนเข็มกับด้ายที่เธอใช้เย็บผ้าให้ลูกของเธอ แล้วนักโทษก็โดนค้นตัวทุกคน ผู้คุมจับได้ว่ามีเข็มกับด้ายอยู่ในห้อง ยูจองรับว่าเป็นของเธอ หัวหน้าก็ได้เอาเอกสารการเลื่อนตำแหน่งของโดฮุนมาให้โดฮุน แล้วพูดกับเขาว่า นายนี่ก็มีแบ็คที่ใหญ่อยู่พอสมควรนะ ถึงได้เลื่อนขั้นเร็วขนาดนี้ โดฮุนเองก็งงเหมือนกันว่าเกิดขึ้นได้ยังไง รุ่นพี่ก็เอาการ์ดเชิญงานเปิดตัวประธานคอร์ปอเรชั่นคนใหม่มาให้เขา แล้วถามเขาว่าไปรู้จักกันตอนไหน เมื่อถึงวันงาน โดฮุนก็มางานตามบัตรเชิญ มินฮยอกเขาก็ได้รับการประกาศว่าเป็นประธานโรงแรมคนใหม่ เขาประกาศว่าเซยองคือหุ้นส่วนโรงแรมของเขา เซยองก็พูดกับมินฮยอกว่า ทำอะไรน่ะ ทำไมไม่ถามฉันก่อน มินฮยอกก็ตอบว่า เป็นแผนของพ่อฉันเอง นี่คือคำเตือน อย่ามาเล่นกับเคคอร์ปอเรชั่น แล้วสสคิมก็โดนจับในข้อหาทุจริตในงานของมินฮยอก เซยองก็ได้พูดกับมินฮยอกว่า นายทำอะไรของนายน่ะ ทำเหมือนฉันเป็นคนโง่เหรอ มินฮยอกก็ตอบเธอว่า บอกตรงๆ มันไม่ใช่เรื่องของฉันกับเธอ แต่มันเป็นเรื่องของพ่อพ่อเรา โดฮุนก็ได้เดินเข้ามาหาเซยอง แล้วถามเซยองว่า คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เซยองก็ตอบไปว่า รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นการจัดฉาก แล้วถ้าฉันเป็นอะไร คุณจะปลอบใจฉันหรือเปล่าคะ นักโทษหญิงที่อยู่ห้องเดียวกับยูจอง โดนรุมทำร้าย ยูจองจึงเข้าไปช่วยเธอ แล้วเธอก็ถามว่าเป็นอะไรไหม เธอก็ตอบยูจองว่า ไม่เป็นไรกับผีน่ะสิ หาเรื่องใส่ตัวหรือเปล่า เลิกทำตัวเป็นคนดีสักที ฉันจะอ้วก มินฮยอกก็ได้เรียกโดฮุนมาพบ และพูดกับโดฮุนว่า ผมจะแนะนำเจ้านายเลื่อนชั้นให้คุณเป็นอัยการพิเศษ ถ้าคุณทำตามที่ผมบอก โดฮุนก็ตอบกลับไปว่า คุณต้องการอะไรจากผม ยูจองดีใจที่เธอจะได้รับการลดโทษ เธอเข้าไปในห้องที่มีเจ้าหน้าที่จะอนุมัติว่าใครจะได้รับการลดโทษในครั้งนี้ เธอก็เห็นโดฮุน ว่าเขาก็ได้เป็นเจ้าหน้าที่ในการตัดสินครั้งนี้ด้วย โดฮุนถามเธอว่า ออกไปแล้วจะทำอะไร เธอก็ตอบว่า เธอรู้สึกสำนึกผิดตลอดเวลา เธออยากให้ลูกของเธอได้เห็นดาวจริงๆ เพราะอยู่ในเรือนจำแห่งนี้ ลูกของเธอไม่เคยได้เห็นดาวเลย โดฮุนได้ยินเช่นนั้น เขาก็แทบจะร้องไห้ เขาลังเลที่จะเลือกนักโทษคนไหนที่จะได้รับการลดโทษในครั้งนี้ ยูจองดีใจ เธอคิดว่าเธอจะได้ลดโทษ เธอก็พูดกับฮเยจินว่า ฉันจะอยู่อย่างเข้มแข็ง จะเป็นแม่ที่ดีของชาญ ฮเยจินก็ตอบว่า แน่นอนอยู่แล้ว มีคนมาเยี่ยมยูจอง แล้วเธอก็ได้ฝากฮเยจินดูแลลูกของเธอ มินฮยอกมาเยี่ยมยูจอง ยูจองนึกว่าเป็นโดฮุน มินฮยอกก็พูดว่า ดีใจที่ได้เจอเธออีกนะ ยูจองตอบว่า คุณมาทำอะไรที่นี่ เธอดูสบายดีนะ ใช้ชีวิตในคุกให้สนุกต่อไปล่ะ พอออกมาแล้ว ชีวิตเธอจะเจอแต่ความทุกข์ คุณทำแบบนี้ทำไม ต้องการอะไรจากฉัน คุณเป็นใครคะ เธอคงสงสัยสินะ ว่าทำไม คราวนี้เธอคงไม่ได้ออกมาหรอก ยูจองก็เข้ามาทำงานรีดผ้าในเรือนจำ เธอกำลังหยอกเล่นกับลูกของเธอ ผู้คุมก็เข้ามา แล้วบอกว่าให้เธอออกจากตัวเด็ก แล้วผู้คุมก็ถอดเสื้อดูตัวเด็ก ก็พบว่าตามตัวของลูกเธอมีแต่รอยถูกทุบตี ผู้คุมจึงนำตัวลูกของเธอออกไป ยูจองจึงถามฮเยจินว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาญ ฮเยจินก็ตอบว่ามาถามฉันทำไม ฉันไม่ใช่แม่เขานะ พี่ต่างหากที่เป็นแม่ของเขา นักโทษหญิงคนนั้นก็ถามฮเยจินว่า แกทำแบบนี้ทำไม ฮเยจินก็ตอบว่า ฉันแค่อยากจะเอาตัวรอด นักโทษหญิงคนนั้นก็จะเอาเตารีดอบไอน้ำใส่หน้าของฮเยจิน ยูจองก็เข้าไปห้าม ทำให้ต่อสู้กัน แล้วเตารีดก็ได้ตกลงไปทับกับหน้าอกของเธอ ผู้คุมก็ได้นำตัวยูจองมารักษา ยูจองก็เอาแต่พูดว่า เธอไม่ได้ทำ อย่าเอาลูกฉันไป หมอ ลูกฉันอยู่ไหน เขาอยู่ไหน บอกฉันที หมอ อย่าเอาลูกฉันไป ได้โปรด มินฮยอกก็ได้ถามกวางซูว่า คิดว่าความรักมีจริงไหม กวางซูก็ตอบว่า ผมคิดว่ามีอยู่จริงครับ ฉันสงสัยว่าการตัดสินใจของโดฮุนในวันนั้น เขาจะเลือกใคร ความรักเหรอ เหลวไหลสิ้นดี ยูจองได้โทรหาโดฮุนและบอกกับเขาว่า เอาลูกของเธอกลับมาได้ไหม จะให้เธอติดคุกตลอดไปก็ได้ แต่ขอแค่เอาลูกของเธอกลับคืนมา โดฮุนก็ตอบว่า เดี๋ยวเขาจะดูให้ว่าเรื่องเกิดขึ้นได้ยังไง เขาก็ได้วางโทรศัพท์จากเธอ นั่นจึงทำให้ยูจองอาละวาด เพราะเธอยังไม่อยากวางสาย เธอก็เลยโดนผู้คุมจับตัว แล้วก็โดนขังเดี่ยว ผู้คุมก็ได้เข้ามาเก็บของลูกของยูจอง ฮเยจินก็เข้ามาเก็บของเช่นกัน เธอจะได้ไปอยู่สถานฝึกอาชีพ แล้วเธอจะได้ลดโทษ เธอก็จะได้ออกจากคุกเป็นลำดับต่อไป มินฮยอกก็ได้เอานาฬิกาหรูมาให้โดฮุน เป็นน้ำใจที่โดฮุนทำในสิ่งที่เขาต้องการ และมินฮยอกก็พูดว่า ผมว่าเวลามันผ่านไปเร็วนะ 2 ปีที่ผ่านมาเหมือนกับชั่ววินาทีเดียว หวังว่าเธอจะถูกปล่อยตัวในเร็วที่สุด ผมจะทำให้เธอเป็นผู้หญิงที่หดหู่ที่สุดในโลก 2 ปีผ่านไป ยูจองก็ได้พ้นโทษ เธอได้มองดูตัวเองบนกระจก เธอก็ได้ดูแผลเป็นบนตัวเธอที่เกิดจากอุบัติเหตุ แล้วเธอก็ได้ใส่ชุดเสื้อผ้าของเธอ เตรียมตัวออกจากเรือนจำ เมื่อเธอได้ออกมาแล้ว เธอก็ได้แหงนมองดูพระอาทิตย์ เธอคิดว่าไม่มีใครมารับเธอ เธอจึงเดินไปช้าๆ มินฮยอกก็ได้แอบมองดูยูจองในวันที่ยูจองพ้นโทษ ไม่นานนัก โดฮุนก็ขับรถมาจอดแล้วลงจากรถ จากนั้นก็ได้เรียกยูจอง ยูจองจึงหันไปมองเขา แล้วเขาก็ได้วิ่งเข้าไปกอดเธอ มินฮยอกก็ได้จอดรถแอบมองทั้งคู่อยู่ก่อนแล้ว ก็ได้จบไปแล้วนะคะกับ EP 4 แล้วกดติดตามกับ EP ต่อไปได้เลยในคลิปหน้านะคะ